สิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์ อุดมการณ์สหกรณ์ ความเชื่อร่วมกันที่ว่าการช่วยตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกันตามหลักการสหกรณ์จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดีมีความเป็นธรรมและสันติสุขในสังคม หลักการสหกรณ์ หลักการสหกรณ์คือแนวทางที่สหกรณ์ยึดถือปฏิบัติเพื่อให้คุณค่าสหกรณ์เกิดผลเป็นรูปธรรม ข้อที่หนึ่งการเป็นสมาชิกโดยสมัครใจและเปิดกว้าง สหกรณ์เป็นองค์การโดยสมัครใจที่เปิดรับบุคคลทุกคนซึ่งสามารถใช้บริการของสหกรณ์ได้โดยปราศจากการกีดกันทางเพศสังคมเชื้อชาติการเมืองหรือศาสนาและบุคคลนั้นต้องเต็มใจรับผิดชอบในฐานะสมาชิก ข้อที่สอง การควบคุมโดยสมาชิกตามหลักประชาธิปไตย สหกรณ์เป็นองค์การแบบประชาธิปไตย ที่ควบคุมโดยมวลสมาชิกซึ่งมีส่วนร่วมอย่างจริงจังในการกำหนดนโยบายและการตัดสินใจของสหกรณ์ไม่ว่าชายหรือหญิงที่ได้รับคัดเลือกเป็นตัวแทนสมาชิก ต้องมีความรับผิดชอบต่อมวลสมาชิกในสหกรณ์ สมาชิกของสหกรณ์ขั้นประถมมีสิทธิ์ออกเสียงเท่าเทียมกัน หนึ่งคนหนึ่งเสียง ส่วนสหกรณ์ในระดับอื่นก็จัดให้เป็นไปตามวิถีประชาธิปไตย ข้อที่สามการมีส่วนร่วมทางเศรษฐกิจโดยสมาชิก สมาชิกพึงร่วมลงทุนกับสหกรณ์ของตนอย่างเท่าเทียมกันและได้รับผลตอบแทนจากเงินทุนนั้น เงินส่วนที่เกินพึงจัดสรรเป็นกองทุนสำรองและแบ่งปันผลประโยชน์ให้สมาชิกตามส่วนธุรกรรมที่ทำกับสหกรณ์ ข้อที่สี่การปกครองตนเองและความเป็นอิสระ สหกรณ์เป็นองค์การอิสระที่ช่วยตนเองภายใต้การควบคุมของสมาชิก หากสหกรณ์นั้นๆทำข้อตกลงกับองค์การอื่นๆรวมถึงรัฐบาลด้วยหรือแสวงหาทุนจากแหล่งภายนอกต้องมั่นใจได้ว่าการกระทำของสหกรณ์เช่นนั้นอยู่ใต้การควบคุมแบบประชาธิปไตยโดยมวลสมาชิกรวมถึงดำรงความเป็นอิสระ ข้อที่ห้าการศึกษาฝึกอบรมและสารสนเทศ สหกรณ์พึงให้การศึกษาและฝึกอบรมแก่บรรดาสมาชิก ผู้แทนจากการเลือกตั้งผู้จัดการและเจ้าหน้าที่ เพื่อให้บุคลากรเหล่านี้สามารถช่วยพัฒนาสหกรณ์ได้อย่างมีประสิทธิผล สหกรณ์พึงให้ข่าวสารความรู้แก่ประชาชนทั่วไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเยาวชนและผู้นำทางความคิดเกี่ยวกับคุณลักษณะและประโยชน์ของการสหกรณ์ ข้อที่หกการร่วมมือระหว่างสหกรณ์ สหกรณ์พึงให้บริการแก่มวลสมาชิกอย่างเต็มที่และสร้างความเข้มแข็งแก่กระบวนการสหกรณ์โดยร่วมมือกันเป็นขบวนการตามโครงสร้างระดับท้องถิ่นระดับชาติระดับภูมิภาคและระดับนานาชาติ ข้อที่เจ็ดการเอื้ออาทรต่อชุมชน สหกรณ์พึงดำเนินงานเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนของชุมชนตามนโยบายที่มวลสมาชิกให้ความเห็นชอบ วิธีการสหกรณ์ วิธีการสหกรณ์คือการนำหลักการสหกรณ์มาประยุกต์ใช้ในการดำเนินกิจกรรมทางเศรษฐกิจและสังคมเพื่อประโยชน์ของมวลสมาชิกและชุมชนโดยไม่ละเลยหลักการธุรกิจที่ดี ปัจจัยพื้นฐานสู่ความสำเร็จ หนึ่ง ร่วมแรง แรงกายทำงานช่วยกัน แรงทรัพย์ลงขันถือหุ้นเงินฝาก แรงคิดความรู้สติปัญญาประสบการณ์ สอง รวมใจ ซื่อสัตย์เสียสละสามัคคีเคารพกฎกติการ่วมกัน สิทธิและหน้าที่ของสมาชิกสหกรณ์ สิทธิคืออำนาจอันชอบธรรมซึ่งสมาชิกสหกรณ์ทุกคนพึงมีพึงได้โดยไม่เบียดเบียนคนอื่น หน้าที่คือข้อปฏิบัติของสมาชิกสหกรณ์ทุกคนที่จะต้องกระทำปฏิบัติให้เกิดประโยชน์เป็นผลดีต่อสหกรณ์ซึ่งกำหนดไว้ในข้อบังคับสหกรณ์ ก่อนเกิดสิทธิ์จะต้องทำอย่างไรบ้าง หนึ่ง ตรวจสอบว่าเป็นผู้มีคุณสมบัติตามข้อบังคับสหกรณ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ข้อ สามสิบสอง ซึ่งกำหนดดังนี้ วงเล็บหนึ่งเป็นผู้เห็นชอบในวัตถุประสงค์ของสหกรณ์ วงเล็บสองเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยบรรลุนิติภาวะซึ่งอายุต้องไม่เกิน หกสิบห้า ปี วงเล็บสามเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติอย่างหนึ่งอย่างใดดังต่อไปนี้ ก เป็นข้าราชการหรือพนักงานราชการหรือพนักงานมหาวิทยาลัยหรือลูกจ้างชั่วคราวหรือลูกจ้างประจำของมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ข เป็นบุคลากรในสังกัดความร่วมมือกับภาคอุตสาหกรรม ยู ไอ ซี สำนักบริการวิชาการ โปรแกรมสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมหรือหน่วยงานที่มีชื่อเรียกอย่างอื่นที่อยู่ภายใต้ความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยมหาสารคามและมีที่ตั้งภายในมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ค เป็นเจ้าหน้าที่ในสหกรณ์นี้ วงเล็บสี่เป็นผู้มีความประพฤติและนิสัยดีงาม วงเล็บห้ามิได้เป็นสมาชิกในสหกรณ์ออมทรัพย์อื่น สอง ยื่นความประสงค์ณที่ทำการสหกรณ์เพื่อให้คณะกรรมการดำเนินการพิจารณาอนุมัติ สาม ชำระค่าธรรมเนียมแรกเข้าและค่าหุ้นแรกเข้าตามระเบียบของสหกรณ์ สี่ ลงลายมือชื่อในทะเบียนสมาชิก สิทธิของสมาชิกตามข้อบังคับของสหกรณ์ หนึ่ง เข้าร่วมประชุมใหญ่เพื่อเสนอความคิดเห็นหรือออกเสียงลงคะแนน สอง เข้าชื่อเรียกประชุมใหญ่วิสามัญ สาม เสนอหรือได้รับเลือกตั้งเป็นกรรมการดำเนินการหรือผู้ตรวจสอบกิจการ สี่ ได้รับบริการทางธุรกิจและทางวิชาการจากสหกรณ์ ห้า สิทธิอื่นๆที่กำหนดไว้ในข้อบังคับของสหกรณ์ หน้าที่ของสมาชิก หนึ่ง ปฏิบัติตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับมติและคำสั่งของสหกรณ์ สอง เข้าประชุมทุกครั้งที่สหกรณ์นัดหมาย สาม ส่งเสริมสนับสนุนกิจการของสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์เป็นองค์การที่เข้มแข็ง สี่ สอดส่องดูแลกิจการของสหกรณ์ ห้า ร่วมมือกับคณะกรรมการดำเนินการเพื่อพัฒนาสหกรณ์ให้เจริญรุ่งเรืองและมั่นคง รายละเอียดการกู้แต่ละประเภท กู้ฉุกเฉินหรือชหนึ่ง เป็นสมาชิกอย่างน้อยหกเดือนขึ้นไป มีสิทธิ์กู้ได้ห้าเท่าของเงินเดือนหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นสะสมสุดแต่จำนวนใดน้อยกว่าแต่ไม่เกิน สองแสน บาท การส่งชำระ สิบสอง งวด จะต้องมีเงินได้รายเดือนเหลือไม่ต่ำกว่า หนึ่งพัน บาท กรณีมีหนี้ฉุกเฉินเก่า ยื่นได้ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ในวันทำการของสหกรณ์ กรณีไม่มีหนี้ฉุกเฉิน ยื่นได้ทุกวันทำการสหกรณ์ ใช้หุ้นค้ำประกัน กู้ฉุกเฉินกรณีพิเศษหรือชสอง วงเงินกู้ยืมไม่เกิน สองหมื่น บาท หรือไม่เกินร้อยละเก้าสิบของเงินปันผลที่ได้รับในปีที่แล้ว ระยะเวลาการกู้ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนธันวาคมก่อนที่จะมีการจ่ายเงินปันผลประจำปี ชำระคืนเพียงงวดเดียวหลังจากวันประชุมใหญ่สามัญประจำปีโดยจะหักจากเงินปันผลที่สมาชิกจะได้รับทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ใช้เงินปันผลประจำปีค้ำประกัน กู้ฉุกเฉินกรณีพิเศษหรือชสาม วงเงินกู้ยืมไม่เกิน สองหมื่น บาทหรือไม่เกินร้อยละห้าสิบของเงินเฉลี่ยคืนที่ได้รับในปีที่แล้ว ระยะเวลาการกู้ตั้งแต่เดือนมีนาคมถึงเดือนธันวาคมก่อนที่จะมีการจ่ายเงินเฉลี่ยคืนประจำปี ชำระคืนเพียงงวดเดียวหลังจากวันประชุมใหญ่สามัญประจำปีโดยจะหักจากเงินเฉลี่ยคืนที่สมาชิกจะได้รับทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย ใช้เงินเฉลี่ยคืนปีปัจจุบันค้ำประกัน กู้สามัญหนึ่งหรือสหนึ่ง วงเงินกู้ยืมไม่เกิน หนึ่งล้านแปดแสน บาทและต้องอยู่ในกำหนด สมาชิก สิบสาม เดือนกู้ได้ ยี่สิบห้า เท่าของเงินเดือนชำระคืน หกสิบ งวด สมาชิก สามสิบหก เดือนกู้ได้ สามสิบห้า เท่าของเงินเดือนชำระคืน เก้าสิบ งวด สมาชิก หกสิบ เดือนกู้ได้ สี่สิบห้า เท่าของเงินเดือนชำระคืน หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด สมาชิก แปดสิบสี่ เดือนกู้ได้ ห้าสิบห้า เท่าของเงินเดือนชำระคืน หนึ่งร้อยห้าสิบ งวด สมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไปกู้ได้ หกสิบห้า เท่าของเงินเดือนชำระคืน หนึ่งร้อยแปดสิบ งวด ลูกจ้างชั่วคราวอัตราเงินเดือนไม่เกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทได้สูงสุดไม่เกิน สามสิบห้า เท่า อัตราเงินเดือนเกิน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาทกู้ได้สูงสุดไม่เกิน สี่สิบห้า เท่า สมาชิกต้องยินยอมสมทบทุนเรือนหุ้นเพิ่มตามจำนวนที่กำหนด จะต้องมีเงินได้รายเดือนเหลือไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ยื่นกู้ในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ของทุกเดือน ในวันทำการสหกรณ์ ใช้สมาชิกหรือบุคลากรมมส.ค้ำประกัน กู้สามัญกรณีพิเศษหรือสสอง เป็นสมาชิกอย่างน้อย สิบสอง เดือนขึ้นไป มีสิทธิ์กู้ได้ไม่เกิน สิบสอง เท่าของเงินเดือนหรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหุ้นสะสมสุดแต่จำนวนใดน้อยกว่าแต่ไม่เกิน สี่แสน บาท การส่งชำระดังนี้ เป็นสมาชิก สิบสอง เดือนแต่ไม่เกิน ห้าสิบเก้า เดือนให้มีกำหนดชำระหนี้ไม่เกิน สามสิบหก งวด เป็นสมาชิก หกสิบ เดือนแต่ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนให้มีกำหนดชำระหนี้ไม่เกิน หกสิบ งวด เป็นสมาชิก หนึ่งร้อยยี่สิบ เดือนขึ้นไป ให้มีกำหนดชำระหนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด ต้องชำระตามสัญญาอย่างน้อย สาม เดือนก่อนจึงจะกู้ใหม่ได้ ยื่นกู้ในวันที่ หนึ่งถึงสิบห้า ของทุกเดือน ในวันทำการสหกรณ์ ใช้หุ้นค้ำประกัน กู้สามัญกรณีพิเศษหรือสสาม วงเงินกู้ยืมไม่เกิน สิบ เท่าของเงินเดือนหรือร้อยละแปดสิบของค่าหุ้นที่สมาชิกมีอยู่ในสหกรณ์แต่ไม่เกิน สองแสน บาท กู้ได้เฉพาะกรณีปิดหนี้กับสถาบันการเงินเท่านั้น เป็นสมาชิก สิบสอง เดือนแต่ไม่เกิน ห้าสิบเก้า เดือนส่งชำระหนี้ไม่เกิน แปดสิบสี่ งวด เป็นสมาชิก หกสิบ เดือนขึ้นไปส่งชำระหนี้ไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด ใช้หุ้นค้ำประกัน กู้พิเศษหรือพอหนึ่ง วงเงินกู้ยืมสูงสุดไม่เกิน สามล้านห้าแสน บาท และจำนวนเงินกู้ต้องไม่เกินร้อยละแปดสิบแห่งค่าของหลักทรัพย์ เป็นสมาชิก สิบสอง เดือนแต่ไม่เกิน สาม ปีส่งชำระ หนึ่งร้อยยี่สิบ งวด เป็นสมาชิกเกินกว่า สาม ปีแต่ไม่เกิน ห้า ปีส่งชำระ สองร้อยสี่สิบ งวด เป็นสมาชิกเกินกว่า ห้า ปีขึ้นไปส่งชำระ สามร้อยหกสิบ งวด ยื่นกู้ในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ของทุกเดือน ในวันทำการสหกรณ์ ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน กู้พิเศษกรณีพิเศษหรือพอสอง วงเงินกู้ยืมสูงสุดไม่เกิน ห้าแสน บาท และจำนวนเงินกู้ต้องไม่เกินร้อยละเก้าสิบ แห่งค่าของหลักทรัพย์ ให้กู้เพื่อชำระหนี้นอกระบบ ชำระหนี้บัตรเครดิต ซื้อหรือไถ่ถอนที่ดินหรืออาคารสิ่งปลูกสร้างและส่งเสริมการประกอบอาชีพเท่านั้น กำหนดชำระหนี้ได้ไม่เกิน สิบห้า ปี ยื่นกู้ในวันที่ หนึ่งถึงสิบ ของทุกเดือน ในวันทำการสหกรณ์ ใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน สวัสดิการต่างๆที่สหกรณ์จัดให้กับสมาชิก หนึ่ง สวัสดิการทุนส่งเสริมการศึกษาบุตรสมาชิกสหกรณ์ สอง สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลสมาชิก สาม สวัสดิการสมาชิกเกษียณอายุ สี่ สวัสดิการสมาชิกผู้ประสบภัยพิบัติ ห้า สวัสดิการสงเคราะห์เกี่ยวกับศพสมาชิกและบุคคลในครอบครัวตามหลักเกณฑ์ที่สหกรณ์กำหนด หก สวัสดิการผู้เป็นโสด เจ็ด ทุนในการดำเนินกิจกรรมอื่นๆที่เกี่ยวกับหรือเนื่องในการจัดให้สำเร็จตามวัตถุประสงค์ ขั้นตอนการลงทะเบียนเข้าใช้งานระบบสมาชิก เอ็ม เอส ยู Co-op F หนึ่ง เลือกไอคอน คิว อาร์ Code ใน ไลน์ เพื่อสแกน คิว อาร์ Code สอง เลือกเพิ่มเพื่อนเพื่อใช้งาน เอ็ม เอส ยู Co-op F สาม เลือกระบบสมาชิก สี่ กดลงทะเบียนผู้ใช้งาน ห้า กรอกข้อมูลรหัสสมาชิกหรือรหัสบัตรประชาชน หก กรอกข้อมูลวันเดือนปีเกิด เจ็ด กดยืนยันข้อมูล แปด ใส่ข้อมูลอีเมล เก้า ใส่รหัสผ่าน สิบ ยืนยันรหัสผ่าน สิบเอ็ด กดลงทะเบียน